เอาครับผม กลับเข้าสู่การแข่งขันอีกครั้งหนึ่งครับ LCK ครับ นี่คือคู่ที่น่าจับตามองผมการปะทะกันระหว่าง เจ้าของกรุ๊ปนะครับ หรืออันดับหนึ่งของอันดับสองในปีที่แล้วครับ ในรอบของซัมเมอร์นั่นเอง ที่จะเป็นตัวของหัวกรุ๊ป Gen.G กับ HLE ครับ ในปีที่ผ่านมาทำผลงานได้ดีมากๆ ก็จะมีทางฝั่ง HLE นี่แหละครับผมที่ สามารถโค่นล้ม Gen.G ได้ ในรอบที่ผ่านมาก่อนที่จะเข้าสู่ช่วง Worlds นั่นเองครับ จากกรณีที่ยังไม่ได้มีทีมไหนที่สามารถโค่นได้นะ ในลีกของตัวเองนะครับ ไม่นับตัวของ Worlds เพราะว่าตัวของ Worlds เนี่ยทุกคนก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าทางฝั่งของ ที วัน เนี่ยสามารถที่ชนะได้ นี่คือเกมที่วัดหลังบ้านกันค่อนข้างเยอะนะครับ ปีนี้ Gen.G มีการเสริมทัพจากทางฝั่งของ Ruler มาด้วยนะครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ Ruler ไปอยู่ในลีกจีนนะครับ สร้างชื่อมาอย่างมากมายนะครับ Gen.G เลือกฝั่ง blue side ครับ ได้เป็น First Pick กันเอง เราแข่งกันแบบ Fearless Draft นะครับ ไม่สามารถหยิบตัวซ้ำในเกมถัดไปได้ ดังนั้นการหยิบทุกๆตัว ทุกๆเกม จะมีผลมากขึ้นครับผม และเริ่มแล้วผมการแข่งขันในเกมแรกของวันนี้ครับ Gen.G กับ HLE ครับผม HLE อยู่ทางฝั่งของ Red Side ครับ หรือเป็นฝั่งที่เป็น Counter Pick Counter Ban นั่นเองครับ ส่วน Gen.G เนี่ยอยู่ Blue Side ได้ First Pick ไปครับ มีการแบนโยเน่ไปครับพบกับวารัสครับผมเคซันเต้ถูกแบนไปจากคีนนะ เป็นตัวของคีนแล้วผมและแบนสกาเนอร์ที่เป็น value pick ในปัจจุบันนะตอนนี้อยู่พอจะเข้าใจได้ครับเพราะว่าทำไมถึงแบนตัวของสกาเนอร์ไป เพราะว่ามันเป็นป่าที่ เล่นง่ายเล่นไม่ยากสักเท่าไหร่ แบนไวครับแบนตัวที่จะจับตายจับขาของรูเลอร์ได้ เข้าใจว่านะตอนนี้เนี่ย meta ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ครับ คงจะคาดหวังให้รูเลอร์ได้เล่นตัว เอ ดี ที่สามารถ scaling ไปกับเพื่อนได้ หรือสามารถแบกทีมได้โบตระกูลคาลิสตาจิงส์แอช ซึ่งแอชเนี่ยตอนนี้ available อยู่นะครับ หรือสามารถหยิบได้นะ เพราะว่าแบนคาลิสตาไปด้วยคาลิสตามีการปรับมาในปัจจุบันนะผมที่ให้กลับไปโดดเหมือนเดิมแล้ว ออกตระกูลตีเร็วเนี่ยดีขึ้นเยอะเลย First pick เขาจะหยิบ priority กับใครก่อน ซึ่งตอนนี้แอชเปิดอยู่สามารถที่จะหยิบได้นะครับ เป็น โอ พี tier เลยนะตอนนี้ ถึงแม้ patch หน้าจะมีการ nerf ก็จริงครับ แต่ว่า patch หน้าตอนนี้เนี่ย ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้าง โอ พี เลย HLE ครับได้ second pick มา วารัสถูกแบนไปแล้วที่สามารถชนกับแอชได้ จริงๆอาจจะมีตัวอย่างจินอยู่ แต่ถ้าจะฉีกไปเลยเนี่ย ผมว่า พอหยิบ carry ตัวอื่นก็ยังคง make sense อยู่นะครับ เดี๋ยวหยิบตัวจับมาเลยก็ดี พวกตระกูลป่าที่จับได้ แต่เล็งตัวของคอกี่ไว้ โอ้จะเป็นคอกี่ flex pick นะครับ ไปล่างก็ได้ ไปกลางก็ไม่แย่ แต่ปัญหาคือตัวของคอกีเนี่ยในช่วงที่ผ่านมา Win rate ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับในลีกต่างๆอานานี้ แล้วมองนิตาลีไว้ครับ HLE ให้ Peanut เล่น แต่เหมือนจะกลับลำครับผมเป็นไซร่าดีกว่า ที่มีคุณสมบัติในการที่จะ flex ไปทั้ง sup ทั้งตัวของ jungle ได้เอาจริงการหยิบนิตาลีมามันหมายความว่าต้องการตัดแคนยอนนั่นแหละ เพราะว่าเป็นตัวแทนของแคนยอนเนาะ แต่เหมือน Peanut ถึงแม้จะเล่นได้แต่ก็ คงพอจะเดาได้ครับผมว่า ถ้าหยิบไปในครั้งนี้อาจจะ make play ได้ค่อนข้างยากครับในช่วงต้นเกม แต่หยิบไซร่ามาครับผมแคนยอนไม่สนใจครับ ต่อให้มันจะมี skill ต่างๆในการ root ขาของแคนยอนได้แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเลยแต่สเตรเกิลทอนนะครับ ตัวของไซร่าสามารถที่จะทำให้แอชเนี่ยโดนโซนพื้นที่ในการยิงได้ครับ แล้วยิบดิโอน่าครับผม ตัวของดิโรครับ แล้วเจสนะตอนนี้เป็นเจส tank เป็น meta เลยด้วยซ้ำไปครับ จะหยิบไหม หรือจะให้เล่นเป็นสโมเดอร์ซึ่งเซกาก็เล่นได้ดีนะครับ แต่ว่ากันตามตรงแล้วตัวของเซกาเนี่ยยังคงเล่นได้ไม่เทียบเท่ากับ Chovy ในช่วงที่ผ่านมานะ แล้วเรียบร้อยผมต้องการที่จะล็อกตำแหน่งทันทีครับ เป็นตัวของเคทลินครับไปชนกับแอชเลนล่างเพื่อจะกดดันในเรื่องของระยะในการยิงนี่ผมพอเข้าใจนะเพราะว่าการจะกดตัวของแอชได้ในช่วงต้นเกมเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก ดังนั้นวิธีที่ง่ายสุดคือหยิบตัวที่สามารถที่จะเอา range มาได้ในทันที ก็เป็น choice ที่ค่อนข้าง make sense ในเกมนี้ ต้องการที่จะกดใน lane phase ให้หนักครับ แต่ว่าต้นเกมของ HLE ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะ ขึ้นอยู่กับตำแหน่ง jungle แล้วว่าจะ make play ได้ขนาดไหนครับ ดังนั้นภาระต้นเกมจะตกไปทางฝั่งของแคนยอนซะเยอะเลย แล้ว HLE ครับเลือกที่จะแบนตัวของเจสไป ค่อนข้างน่าสนใจนะ ทั้งที่ฝั่งตัวเองที่น่าจะหยิบเจสได้ครับผม เพราะว่าเป็น pick ที่ สี่ ของตัวเองนะ เจสแฮงตอนนี้เป็น meta มากๆครับ หยิบไป top lane ให้ซุสเล่นก็เป็น main อยู่ดี ดังนั้นเนี่ย pick นี้ดูจะเหมาะกับตัวของซุสค่อนข้างมาก แต่เขาอาจจะมองว่าการเล่น Fearless Draft ครับผม ถ้าเราจ่ายแพงไปในเกมแรกเนี่ย เกมที่ สอง อาจจะไม่เหลืออะไรเล่นก็ได้นะ เลยตัดสินใจที่จะแบนเองครับ การแบนเรลก็ค่อนข้าง make sense ครับ เพราะว่า ทางฝั่งของ Gen.G เนี่ย หมายมั่นปั้นมือจะเล่น comp ที่กึ่งกึ่ง front to back เหมือนกัน การที่มีเรลอยู่ครับผมจะสามารถที่จะ crash down พร้อมกับ Magnet Storm รวบได้ ยิ่งมีการปรับมาแล้วเรลในช่วงต้นเกม damage ค่อนข้างที่จะแรงครับ แบนอาเซียครับ ตัว scaling ตัวหนึ่งเพื่อไม่ให้ Gen.G scaling เกินไป แล้วแบนป๊อปปี้ครับ ตัดตัวที่สามารถที่จะ disengage ได้อู้ค่อนข้างน่าสนใจครับแอมเบซ่าหลุดนะแอมเบซ่านี้เป็น meta อยู่นะผมเป็น top tier แต่เรื่องของเรื่องคือมันขึ้นอยู่กับคนเล่นซะเยอะขึ้นอยู่กับจังหวะในการเล่นด้วย เป็นตัวที่ต้อง scaling ครับ ปัญหาคือถ้า scaling ไปไม่ถึงเนี่ย ตัวของแอมเบซ่าจะเล่นลำบากมากแล้วเรเนตันครับผม เป็น pick ที่ safe มากๆ ก็เป็น combo ปกตินะ combo lockdown ถ้าเป็นนิลีกับเรตันเนี่ย คู่บนก็คือต้องระวังให้ดีครับ ต่อให้เป็นตัวของแอมเบซ่าบอกเลยครับว่าก็เล่นยากเหมือนกัน เป็น pick ที่น่ากลัวเกินไปแล้วเรียบร้อยครับผมล็อกเป็นเวยทันที น่าสนใจมากครับ เพราะตอนนี้ Gen.G เนี่ยเล่นเป็น comp poke แบบจ๋าๆเลยครับ โดยจังหวะเปิดเนี่ยมีตัวของดิวโรที่สามารถที่จะเปิดได้เอนชาตกิซันเนโรเปิดได้ Choice ของ Gen.G ตอนนี้เยอะมากแถมสามารถที่จะทำ damage ก่อนเข้า fight ด้วย ขอแค่มีโอกาสได้ poke ก่อน เขาก็จะแรงมากๆครับผม แล้ว HLE ครับ ตัดสินใจที่จะไม่หยิบแทงมาเลยในเกมนี้ครับผม comp HLE เล่นยากมากครับ หยิบบาดมามี Tempered Fate ที่สามารถเบรกได้ แต่ใครจะเป็นตัว ซี ซี เปิดล่ะครับ ตอนนี้ ซี ซี HLE เนี่ยมันมีเงื่อนไขค่อนข้างเยอะอย่างเช่นการ root ของไซร่านะครับ มันต้องใช้เวลากว่าจะไปถึงกว่าจะล็อกขาได้จนเจ้าทอนกว่าจะป๊อปฝั่งตรงข้ามมีโอกาสที่จะแฟลชได้อยู่ ตัวของบาร์ stun ได้ก็จริงครับ แต่มันต้องชน Objective สักอย่างหนึ่งนะครับเพื่อให้มัน proc stun ให้ได้ ดังนั้นเนี่ย HLE ครับผมเงื่อนไขในการเล่น fight ค่อนข้างยาก ในขณะเดียวกันตัวของ Gen.G เนี่ยถึงแม้จะมีความเล่นยากคล้ายๆกัน แต่วิธีการเล่นค่อนข้างง่ายกว่า ทุกคนกด R เพื่อจะชนะได้เลย น่าสนใจมากครับ ถ้าไม่นับ ที วัน ในช่วง Worlds ที่ผ่านมานะผม แต่ถ้าเป็นในลีก LCK เนี่ย ผมว่า สองทีมนี้ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่า ที วัน ครับผม และ LCK ครับผมณตอนนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วฮะ ในเกมที่หนึ่ง สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ใครที่ดูอยู่ณตอนนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันให้ด้วยนะ โอ้แล้วมีการ Early Invade ครับผมเพื่อที่จะเช็คก่อนเลยนะ ช่วงต้นเกมเนี่ยมีความสำคัญอย่างหนึ่งคือต้องเช็คให้ได้ว่าจะเกิดการ lane swap หรือไม่ครับ เพราะว่าเรกตันเนี่ยถ้าไม่สามารถกดดันช่วงต้นเกมได้นะครับ แล้วโดนเช็คนะครับผมจากคู่ล่างฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เรียบร้อยครับ ดังนั้นช่วงต้นเกมทั้งสองฝั่งเนี่ยเลยเลือกที่จะพยายามหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดสังเกตจากการ ward ครับ ward เพื่อที่จะหาตำแหน่งมีการ swap lane เกิดขึ้นไหม ถ้า swap ต้อง swap ชนทันทีในช่วงต้นเกมครับ จากการปรับ patch มาเรื่องของการรับ damage ของ turret เนี่ย ผมว่าตอนนี้มันชัดเจนแล้วครับ สามารถ swap ตอนไหนก็ได้ แถมการมาของอัตคารด้วย ต่อให้คุณไปบวกเลนไหน หรือว่าไป priority เลนไหนเนี่ย ยิ่ง kill ตกไปอยู่ตรงนั้นเยอะ คุณก็สามารถที่จะเลือกผ่านในการเดินเกมในช่วง late game ได้ หลังจากนาทีที่ ยี่สิบ ครับ โอ้แล้วเรียบร้อยครับผม track ไม่เจอครับตีครับผมความลำบากของคีนครับ คีนเรกตัน รู้ครับผมว่าพอมีการ swap กันเกิดขึ้นเนี่ยไซร่าหนึ่งเลยต้องเริ่ม blue อยู่แล้ว invade ได้แบบสบายๆครับไซร่าต้องมาเวทคืนนะ จากการที่เห็นวอร์ดเมื่อกี้นี้ครับ ก็คงแลกกันคนละแคมป์นะ ในขณะที่คีนเนี่ยผมว่าคงจะหนังชีวิตไปอีกพักใหญ่ครับ เพราะว่าความเป็นเคสลินสามารถกดดันเลนได้ชัดเจนมากๆ จากระยะของเขาแถมมีดีไลท์อีกเอาจริงเนี่ยคอกี่มันเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถที่จะหยิบมาเป็น safe pick ได้ เพราะว่าตัวเนื่องด้วยตัวระยะของมันบวก Gatling Gun เนี่ยสามารถกดดันช่วงต้นเกมและกลางเกมได้นะครับ ยิ่งถ้าบิวเป็นสาย tear เนี่ยคุณสามารถที่จะเล่นไปถึง late game ได้ในระดับหนึ่งเลย แต่ปัญหาคือมันไม่ชอบตัวที่ระยะไกลกว่ามันครับ ในเกมเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกที่ไกลกว่ามัน ซึ่งเว่ยเป็นหนึ่งในนั้น เวยเนี่ยเป็นตัวที่สามารถที่จะเล่นแบบ front to back ได้มีประสิทธิภาพมากๆ เพราะว่าต่อให้ไม่มีตัวแท้งอยู่ข้างหน้า คุณอยู่ระยะไกลเป็นหมื่นหลา เวยก็ poke หาคุณได้เว้ยเพราะ skill มันไกลต้นเกมเวยยังคงต้องฟาร์มต่อไปก่อนนะ เพราะว่าต้นเกมเขายังไม่ได้แรงมากครับ จนกว่าจะมี item ชิ้นแรกแต่เหมือนอยากจะได้ผมเพื่อที่จะเร่งตัวของ Feats of Strength ครับ แล้วเจอทันทีครับผมวางตรง trap ไว้ก่อน stun ได้ก็จริงครับ แล้วเรียบร้อยแซนได้ส่งมาเดี๋ยวแฟดไปแล้วพยายามจะผลัดกันแทงอยู่ด้านล่างก็ได้ด้วยเช่นกันครับ ตัวของซูสยังคงรอดได้อยู่ ติด stun มาแล้วแฟดหลบตัวของวอลเล่มาได้ damage มันเหมือนจะไม่พอเดี๋ยวโรแทงนานไปหน่อยแล้วคีย์เหมือนจะไม่ไหวแล้ว first blood ครับตัวทางฝั่งของ Peanut ด้านล่างเหมือนจะรีได้อีกครั้งหนึ่งครับซูสยังคงรออยู่มีแฟดแล้วแฟดมาเคาะหนึ่งทีซูสน่าจะไม่ไหวน่าจะไม่รอด แล้วเรียบร้อยเอ้าเหมือนซูสจะยังรอดอยู่ เสียดูโรไปแล้วกลับมารีได้อีกครั้งหนึ่งเจวลิ toss ไปไม่โดน Ruler ต้องถอยออกมาก่อนนะผมแล้วเหมือนจะเป็นการได้ที่ศูนย์เปล่าครับ เสียไปศูนย์สองในช่วงต้นเกม โอ้ยเราอยากจะรัดต่อ โอ้โหกดตัวของบาเรียขึ้นมายิงแต่ว่า โอ้ damage ขาดเลือดเหลือแค่สี่สิบ oh my god ถือว่าเหนียวมากครับผมกับการหยิบตัวนี้มาแอมเบซ่าของเราดู replay อีกครั้งหนึ่งครับ อย่างที่เห็นตัวของคีนเนี่ย พยายามที่จะ slice and dice มาเขาเดมีปาดไปได้สวยแล้ว เนี่ยแต่ว่าเขา set up wave ไว้ค่อนข้างที่จะดีครับทำให้จังหวะกลับมาแบบเนี้ยเนี่ย เขาผัดกันเล่นดีมากครับ แต่เสียดายครับผมที่ kill ไปตกกับ Peanut นะทำให้ เก็บได้ไม่เต็มร้อยผม แล้วซูสยังคงเหมือนเดิมครับผมคงเส้นคงวานะอย่างที่เห็นเลย เป็นหนึ่งคนที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นคนที่รับจบทุกอย่างจริง ๆ คือรับหมดเลยอะทั้งการได้โดน stomp โดนบังคับเล่น weak side อะพอมาอยู่ HLE ผมว่าเขาก็สามารถที่จะปรับตัวได้ค่อนข้างเร็วนะ ถึงแม้จะมีการโดนได้กี่ครั้ง ผมว่า ไม่ใช่ปัญหาครับ ประสบการณ์ใน Worlds มันสอนเขามาเยอะแล้ว HLE ครับสามารถบรรลุเงื่อนไขแรกก่อนได้นะตัวของ FOS ครับ หรือว่า Feat of Strength ถามว่าได้ Feat of Strength แล้วมีข้อดีอะไรบ้าง คือมันทำให้ ความต่างของรองเท้ามันเพิ่มมากขึ้น ดังนั้น Gen.G สังเกตนะผมแคนยอนนะ เลยที่จะมาโซนพื้นที่ด้านบนทันทีแล้วมาตัดตัวของวอยกราฟต่อเลยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย HLE จะเร่ง Feat of Strength ได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ครับช่วงต้นเกม ใครที่เพิ่งกลับมาดูตัวของ patch นะผมไม่ได้ดูเลยว่าเอ้ยตอนนี้มันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ หลักๆเลยคือตัวของ jungle เนี่ยมีอัตคารขึ้นมาใหม่นาทีที่ ยี่สิบ นาที ยี่สิบห้า ครับ มีตัวของบรชเกิดดังนั้นทำให้ผ่านการเดินค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรทีนั้นที่ผมจะช่วยก็ตอนทันทีครับพอรู้ตัวว่ายังไงเนี่ย ตัวอย่างไซร่ามันไม่จำเป็นที่จะต้อง gank ให้มันเวอร์วังครับ มันสามารถที่จะ scaling เกิดได้ช่วง late game เป็นป่าที่คล้ายๆกับแบรนด์นะ คือเน้นฟาร์มให้เกิดฟาร์มให้แรงแล้วไปโผล่อีกที late game จ่าย skill ให้แผงหลังตายครับ โอ Chovy ครับ โดนหนักแต่ว่าจ่ายตัวของ Spiraling Despair ไปเลยครับ เพื่อที่จะเบรตัวของเซกาติด fear ไปไม่งั้นอาจจะเจ็บมากกว่านี้ ไง Chovy จะเป็นแรงใน fight อยู่แล้วครับ เขาไม่จำเป็นที่จะต้องรีบสู้กับเซกาก็ได้ แค่ wave clear ให้เร็ว ดันให้ติดป้อมตลอดเวลาทำให้คอกีไปโรมิงไม่ได้นั่นเอง ด้านบนไม่ได้มีการ set up dive ไปแล้วแล้วเหมือนเลนกลางจะโดนนะผม อือหือ เจ็บมากครับ แล้วเหมือนจะมีการได้เลนบนทันทีครับ เพราะว่า แวะกันมาเยอะมากครับทางฝั่งของ Gen.G สี่ผู้เล่นด้วยกันครับ เจอซุสกอนแล้วจ่าย ulti มาก่อนงัดได้หนึ่งตัวก็จริงแต่ว่าโดนลุมอยู่Tempered Fate มาทำให้ไซด์ไดไม่ทำงานครับเดอะเบสเปิดมาฟรีทีพีมาจากทางฝั่งของ HLE ครับ เซกาลงมาทำให้ fight ต้องเบรกไปก่อนทางฝั่งของ Gen.G การได้ครั้งนี้ไม่สำเร็จครับผมแล้วอยากจะรีได้อีกครั้งหนึ่งงัดมาแต่ว่ามีวอร์ดเช็ค ทำให้รู้ผมว่าต้องถอยกลับไปหรือเปล่าแต่ Peanut ลงมาแล้ว อยากจะได้ซุสเหลือเกิน ulti ไม่มีแฟดมาสันหนึ่งทีเคาะไปหนึ่งครั้งเรียบร้อยครับ จ่ายตัวของอัลติเมทกันได้ แล้วชนะคิเซโร่มาโดนไปก่อน คนนี้คือคนที่สวยจริงๆครับผมดีไลท์ลงไปทีเซโรทอนมาเหมือนจะสายกันไปซะแล้ว เว้ยต้องการ item แค่ชิ้นเดียวครับ ที่จะเริ่มแรงแล้ว ถึงแม้ตัวเองจะขึ้น Archangel Staff มาก่อน แต่พอเป็น Archangel Staff เนี่ย มันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาสามารถป้องกันได้ ผมว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่ Chovy ตั้งใจที่หยิบเว่ยมา เพราะว่าเพราะตัวของเว่ยเนี่ยมันสามารถที่จะ poke ได้แต่มันล้มแทงไม่ลง แล้วฝั่งตรงข้ามดันดับมาแบบไม่มีแทงซะด้วย อยากจะเปิด Tempered Fate มาอู้แต่ว่าแคนยอนครับ โดดพังงาบพังงาบรอบไปได้ ทีโพรอครับน่าจะได้นะ ถ้า Peanut ไม่ได้ contest แต่อย่างใดครับ เพราะว่าตัวเองตำแหน่งไม่ค่อยดี arrow รอไปลอยไปครับไม่ connect แต่พออัตคารเกิดด้านบนมาทำให้ HLE ต้อง priority ด้านบนเพิ่มมากขึ้น สังเกตครับว่าการที่เขาปล่อยให้เซกาแช่ข้างบนไปเลย เพราะว่าหนึ่งเขาต้องการให้ฟาร์มสองคือ การที่มีเซกาที่ wave clear ได้เร็วอยู่ด้านบนมาทำให้เป็นหลักประกันว่าด้านบนเนี่ย สามารถที่จะโซนวอร์ดได้ค่อนข้างเร็วครับ โอ้โห arrow มา cleanse เลยครับไวเปอร์ เมื่อกี้จริงๆพยายามที่จะดักนะ เห็นครับผมว่าเป็นพื้นที่ map มืดนะ เลยจ่ายตัวของ Crystal Arrow ไป เรา Tempered Fate มาครับผมเกี่ยวได้ สองตัวทางฝั่ง HLE แต่ซันมาซิงเกิลทอนมาแต่ยูโรยังที่เปิดต่อได้ไปลึกนิดนึงครับผมเจอริทอสมาแต่ซุสยังคงอยู่รวมไปได้สองสไปริงเดสแปร์มาซุสครับยังคงรอดได้อยู่ ทีนะต้องกลับบ้านไปก่อนเพราะตัวเองค่อนข้าง low ครับแล้วเรียบร้อยครับยูโรโขกไปก่อน ตัวของเซกาพยายามจะอ้อมหลังมาแต่บอกเลยครับว่าเหมือนจะไม่ทันการหรือเปล่า HLE ที่จะถอยออกมาก่อนแล้วจูริทอสมาโอ้โหสุดระยะไป เราเห็นคีนอยู่ด้านบนนะผมทำให้รู้แล้วครับผมว่าตอนนี้มีแค่สี่คนครับ เซกาโผล่ปุ๊บ Gen.G ต้องถอยเลยเพราะว่าผู้เล่นน้อยกว่าครับ แล้วคอมังกรต่อทีทางฝั่งของ Gen.G ดู replay สักครั้งหนึ่ง เมื่อเมื่อตีออกมาสังเกตผมว่าเกี่ยวได้สองนะแต่ว่า Peanut ตำแหน่งไม่ค่อยดีครับเพราะตัวเองหลุดไปค่อนข้างไกล เซดิตเบดเกี่ยวได้ แต่ตัวปัญหาคือ Chovy ครับ สังเกตครับว่า Chovy เนี่ย skill poke หมู่แรงมากครับ พอ Peanut ไม่พร้อมสู้ไวเปอร์อยู่ในระยะของวง skill ยังไงก็ไม่ไหวครับ แต่พอเป็น Faceless draft จริง ฝั่งไหนจะหยิบอะไรก่อนก็ได้นะ ว่าสุดท้ายแล้วฝั่งตรงข้ามก็หยิบไม่ได้ เราตัวที่เราเล่นครับ เราพยายามจะเปิดตัวอัตคารก่อนนะครับ เป็นร่างที่เน้นยืนนาน ไม่ได้เน้น damage แรง แล้วมี Hexgate ไปถึงด้านหลังครับ เหมือน Gen.G จะเริ่มรู้เหมือนกันครับว่าตัวเองต้องเลือกฝั่งว่าจะลงล่างหรือขึ้นบน แล้วเลือกที่ขึ้นบนจ่าย Solar Flare มาพร้อมกับ Tempered Fate เด Peanut ก็จริงครับ แต่ทุกคนตอนนี้รออยู่งัดมาหนึ่งทีจ่าย skill มา burst ก่อน ตัวของแคนยอนจ่ายตัวของซอวอชไปที่เกิมไก่ที่จ่ายมาครั้งนี้บอกค่อนข้างคุ้มพอสมควรตัวดีไลท์ยังคงอยู่คีอยู่ข้างล่างงัดกับซุสมาจ่าย stun ไป burst ชุดเดียวไม่เหมือนจะไม่ไหวแล้วเรียบร้อยครับมาตามสกอร์ต่อได้ ตัวของดิโรครับปิดสกอร์ได้อย่างสวยงาม แล้วตัวของ Ruler ยังคงยิงฟรี Magical Journey หนีออกไปครับทางฝั่งของ Gen.G พออัตคารต่อทันทีครับไม่มีการรีรอทั้งสิ้น โอ้ต้องยอมรับเลยครับว่าตัวของดิโรที่มาเสริม damage แค่เล็กน้อยครับทำให้คีนปิดสกอร์ได้ลง ไม่งั้นนะซุสจะมีโอกาสที่จ่าย skill ได้ต่อแล้ว snowball ใน teamfight ได้ โอ้สี่ต่อสองครับ หยิบไซร่ามา pick นี้ครับ บอกเลยครับว่าแทบไม่ได้เล่นเลย โดนจับก่อน โดนดักก่อนเสมอเอมเบซ่าเป็นตัวที่จริงอยู่ว่าสามารถที่จะแบกทีมไว้บนบ่าได้ด้วยตัวคนเดียว แต่นั่นไม่ใช่ข้อที่ดีสุดของแอมเบซ่าครับแอมเบซ่าเก่งที่สุดเมื่อเล่นกับเพื่อน มีคนเข้าไปแทงให้ก่อนชุดแรกแอมเบซ่าเข้าจังหวะที่สองครับ แล้ว snowball ด้วย skill ที่ รี cooldown เป็นชุดๆ ได้อย่างต่อเนื่อง เราเรียบร้อยครับไปยาวๆเลย แล้วยิ่งเป็น comp poke ด้วยการสี่ objective เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากครับ เราคิสไนโรมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว Peanut ก็คือเจ้ากรรมจริงๆนะโดนทุกอย่างเบงเดสแปร์ Javelin Toss มา Peanut โดน burn อยู่ low พอสมควรดิโรครับโดนเบรกเอาไว้คนอื่นตีป้อมครับ Gen.G ได้ทุกอย่างที่ตัวเองต้องการครับ ได้ทั้งป้อมได้ทั้งเลือดฝั่งตรงข้ามเฟเชอร์กลับมาทีแล้วคีนะครับเจอกับตัวของซุสอยู่ ตัวตอนนี้ได้เปรียบกว่าเยอะคีจ่าย stun มาแต่ตัวเองเกจหมดแล้ว เปิดโดแม็กทันทีครับเหมือนซุสจะพอใจแล้ว เรารู้ตัวครับผมจากการเปิดฝาไซมาครับ อยากจะได้ตัวของบรณชอ เอาแฟดมางัดโอ้โหไม่จะเข้าเจอนี่แบบเฉียดฉิว บี ดี พี มาทางฝั่งของซูสครับผมทางฝั่งของคีนเหมือนกันพยายามจะดักด้านบน แล้วเป็นจะ burst ตรงเซกาก่อนเซกาตำแหน่งไม่ดีโดน burst ไปแล้ว ulti ตรงของซูสมาแล้วเรียบร้อยมีอัตคาร buff อยู่ทำให้ต่อให้ตายก็ไม่ใช่ปัญหาครับมีหน้าที่แค่ burst ฝั่งตรงข้ามให้ตายที่มากที่สุด ขอให้แค่ทีเดียวแต่เหมือนจะไม่ถึงแล้วเรียบร้อยครับ เสีย buff ทั้งทีมเกิดมาใหม่ต้อง reset อีกครั้งหนึ่งของ Gen.G นี่นะจะต้องขึ้นตัว item ป้องกันแล้ว Zhonya Hourglass เป็น choice ที่ดีมากๆใน teamfight สังเกตหลายครั้งครับว่า Peanut เนี่ยส่วนมากจะเล่นเป็นตัวแท้งซะส่วนใหญ่นะป่าที่เขาเล่นเก่งมากๆครับอย่างตระกูลเซจูนี่ คือถ้าเขาจะเล่นพวกเซจูนี่เล่นพวกสกาเนอร์เนี่ย ความคมจังหวะเปิดของเขาค่อนข้างที่จะเยอะครับ และคงเข้าใจว่าเขาจำเป็นที่ต้องยืนข้างหน้าเพราะว่า มันไม่มีตัวแทงกันเองครับแล้วข้างล่างโอ้เห็นตัว Chovy ที พี ลงมาครับ HLE เลือกที่จะไปด้านบนแล้ว Gen.G วิ่งไกลเหลือเกินครับ Ruler เพิ่ง reset ด้วยอีกครั้งหนึ่งครับแคนยอนแพนชโปเจวลินทอสอยู่ แล้ว hookshot เช็คมาเจอครับผมหลบหลังบอลชอแล้ว damage เยอะเกินครึ่งครับ เห็นชาร์กิงไซโร่ไม่โดนนะผม แต่ว่าบังคับออกทันทีครับคีนอ้อมด้านหลังบอบบอลชอมาแล้วขึ้นคือไป ถือว่าโซนพื้นที่ค่อนข้างดีครับแล้วเปลี่ยนตำแหน่งโดนเซ็งตัวบอลชอแทนทั้งฝั่งของ Gen.G อยากจะเปิดต่อแฟดมาล็อกขาหนึ่งครั้งเซกาเป็นเป้าหมายเป้าสายตาแล้วต้องใจกันเล่นกันมาแฟดมาอีตรงคีนต่อแต่ว่าคีนตอนนี้อึดเหลือเกินพิเศษล็อกเกตปาดมาหนึ่งทีเรียบร้อยโดนเบิร์สตายไปน่าจะไม่ไหวแฟดมาตามต่อตัวแคนยอนเก็บปาดคิวไปได้หนึ่งทีตัวของไวเปอร์พยายามจะหาจังหวะยิงพยายามจะหาจังหวะดีแต่โดนเสือตัวนี้ตะปบ ไม่รอดนะผมเสียห้าคนแล้วเป็น ace ของ Gen.G clean ace แบบนี้จบบ้านได้ทันทีครับ HLE ครับเล่นแยกกันมากๆครับผลพวงจากการที่ draft มาเป็นรูปแบบนี้นี่แหละ comp เล่นยากจนเกินไป แล้วเรียบร้อยเลยครับ เสีย turret ไปแล้ว inhibitor แล้วน่าจะชัวร์ป้าบครับผมว่าในเกมเกมนี้ครับ Gen.G ครับผมสามารถนำตัวของ HLE ไปได้ก่อนหนึ่งต่อศูนย์แล้วไปเจอเกมที่สองฮะ โอ้ตรงยอมแล้วจริงๆครับว่า ทางหน้า draft ครับผม Gen.G ทำได้ดีกว่ารวมถึง in-game ด้วย Peanut เกมนี้ไม่ได้เล่นเลยครับงั้นอาจต้องมีการปรับเรื่องของหน้า draft ใหม่เพื่อให้ HLE เนี่ยมีโอกาสจะเล่นเพิ่มมากขึ้นครับอันนี้คือเกมแรกครับผม เกมที่สองครับรอกันสักครู่หนึ่งนะ เจอเกมหน้าครับ